เชื่อว่าบางคนก็คงจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชอบในการขี่รถมอเตอร์ไซค์แนว Supersport และผมก็มี Honda CBR 250RR SP ไว้ในครอบครองแล้วคันหนึ่งแต่วันนี้ครับทาง Thai Honda ได้เชิญผมมาทดสอบน้องใหม่ของมันครับนั่นก็คือ Honda CBR 250RR SP รุ่นปี 2023 ที่นี่ครับแก่งกระจาน Circuit จริงๆ แล้วตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันถูกเผยโฉมเป็นครั้งแรกในฐานะรถคอนเซปต์ตั้งแต่เมื่อปี 2015 นะครับในชื่อ Supersport Lightweight แฟนพันธุ์แท้ Honda หลายคนเนี่ยแบบงงมากว่าแบบเฮ้ยรถอะไรทำไมหน้าตามันโฉบเฉี่ยวจัง จนในที่สุดครับ เดือนกรกฎาคมปี 2017 มันก็ได้ถูกเปิดตัวร่างขายจริงนะครับที่แรกที่อินโด แล้วก็ไปเปิดตัวที่ญี่ปุ่นต่อ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในปี 2019 เขาก็มีตัว SP ต่อนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเป็น SP สีดำแดงแล้วก็แดงดำนะครับจนกระทั่งในปี 2022 ที่ผมได้ตัวรถ SP ที่เป็นสี Tricolor ซึ่งตัวรถ SP เนี่ยถ้าเป็นตัวปีก่อนนะครับในไทยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากตัวรถสเปคญี่ปุ่นละกันนะครับตัวอินโดเนี่ยจะแตกต่างจากตัวญี่ปุ่นตรงที่มันมี Quick Shifter มีเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้แค่ปรับสเปคเท่านั้น มันยังมีในส่วนของการปรับเปลือกนอกดีไซน์เนี่ยปรับใหม่ทั้งหมด แล้วมีอะไรบ้าง ตัว fairing หน้าของเขาเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบแบนราบดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ชิ้นชิวหน้าเนี่ยก็จะมีความโหนกขึ้นกว่าเดิม ตรงชิ้น fairing ด้านข้างตรงนี้ก็เหมือนจะกว้างขึ้นนิดนึงแล้วก็จะมีตัวช่องระบายลมเพื่อให้มันมีลมส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปหาผู้ขี่ได้บ้างอยู่ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับตัวชิ้นโหนกตรงนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันยังเป็น 3 ชิ้นอยู่นะถ้าคุณดูดีๆมันจะมีชิ้นบนชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นล่าง ชิ้นบนเนี่ยมันกว้างขึ้นกว่าเดิมชัดเจนเนี่ยชิ้นข้างตรงนี้แต่เดิมมันจะเป็นสีดำก็คือตัดโทนบนกับล่างแต่เนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยที่อยู่ด้านข้างก็ยังคงมีมาให้อยู่ ทีนี้ในส่วนของไฟหน้านะครับไม่ได้เปลี่ยนโคมอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าไอตัวชิ้นคางตรงนี้แต่เดิมมันจะเป็นเหมือนเป็นเขี้ยว 2 อันยื่นออกมาแต่คราวนี้เนี่ยเขาทำให้มันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ด้วยซึ่งสติกเกอร์ตรงนี้จริงๆอ่ะถ้าเป็นตัว Tricolor มันไม่มีให้นะครับแต่ Tricolor ตัวนี้มีมาให้แล้วนะครับเพื่อให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นถัดลงมาอีกนี้นะครับก็จะเจอกับบังโคลนหน้าคุณดูตรงนี้นะช่วงนี้จะแอบคล้ายเดิมอยู่แต่พอขยับขึ้นมาปุ๊บไอ้ตรงรูตรงนี้ผมจำได้เลยว่าไม่เหมือนเดิมคือรูมันดูใหญ่ขึ้นอีกนิดแล้วก็สันด้านบนตรงนี้ก็มีด้วยนะแต่เดิมมันจะเป็นแบบเรียบๆตัวนี้มีสันขึ้นมาให้แล้วนะครับมาชิ้น fairing ด้านข้างต่อชิ้น fairing ด้านข้างเองก็เป็นจุดที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนนะครับมาไล่มาตั้งแต่ชิ้นข้างตรงนี้เลยนะครับที่แต่เดิมมันจะเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็จะมีพลาสติกสีดำด้านอีกอันนึงซ้อนอยู่ตรงนี้ ชิ้นตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแต่เดิมเนี่ยมันจะดูแบบเป็นเส้นสายที่ดุดันโฉบเฉี่ยวตัวนี้เนี่ยมันจะถูกปรับเส้นสายใหม่มันทำให้ตัวรถเนี่ยดูกลมดูอ้วนดูใหญ่ขึ้นถ้าดูจากตัวเลขมิติเฉยๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเลยนี่หว่าแต่พอคุณขึ้นคร่อมคุณจะรู้เลยว่าปีกช่วงนี้มันใหญ่ขึ้นจริงๆนอกจากนี้ครับชิ้นเนี้ยอาจจะดูคล้ายเดิมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีการใส่ชิ้นซับในมาให้นะครับก็คือจะเป็นชิ้นพลาสติกด้านแล้วก็จะมีครีบคล้ายๆกับตัว CBR 1000 RR นะครับแต่ว่าช่องลมจริงๆอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่ามันจะปัดเข้ามาตรงนี้เอาไว้ระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับนอกจากนี้เนี่ยไอตัวชิ้นระบายความร้อนเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่หมดนะมันยังมีด้านบนตรงนี้อีกนะครับแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นแค่3ช่องเล็กๆตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีช่องใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับจริงๆช่องตรงนี้ก็จำได้ว่าตัวเก่าก็มีนะครับตัวที่ผมใช้อยู่ก็มีแต่ว่าตรงนี้มันใหญ่กว่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นครีบเลยนะครับเพื่อให้มันแหวกอากาศออกจาก ตัวผู้ขี่ได้ดีขึ้น และทีนี้นี่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ตรงเนี้ยก็ยังมีการเพิ่มช่องรีดอากาศอีก ตรงนี้ก็มีคีบอีกนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยชิ้นเนี้ยมันจะเป็นชิ้นปิดครอบซ้อนกับ fairing ชิ้นใหญ่อีกทีหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับต่อเกือบจะเป็นชิ้นเดียวละ มันจะมีแบ่งอยู่ตรงนี้อยู่นะ แต่ว่าเส้นอ่ะมันคือเส้นเดียวกันนะครับ แล้วก็อ้อมลงไปกลมๆไปถึงด้านล่าง แล้วก็จะมีช่องรีดอากาศตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ 2 ชั้นนะครับ wing เนี่ยจะหายไป เพราะอย่างที่บอกมันมี wing อยู่ตรงนี้แล้ว ถัดมาก็คือชิ้น fairing ด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบปิดแข้งไปเลย แต่คราวนี้เนี่ยเขาจะเว้าหลบเพื่อให้เราสามารถถอด service ชิ้นนี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดู fairing อกด้านล่างตรงนู้นอีกทีหนึ่งสำหรับ fairing อกทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีช่องรีดลมเนี่ย2ชิ้นเหมือนเดิมนะครับไอตัวชิ้นที่เป็นอ้อมแข็งเนี่ยแต่ยังคงปิดทึบอยู่ จะมีจุดเล็กๆ ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปเช่นกัน ซึ่งต้องมาดูใกล้ๆแหละ แต่เอาเป็นว่ามันแตกต่างจากตัวเดิมนะ ในส่วนของชุดครึ่งหลังนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะท่อยังคงเป็นแบบ shotgun 2รูเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้สีมันจะออกสว่างกว่านี้ ตัวนี้มันจะออกสีหม่น ก็คือจะทำให้มันดูดุดันขึ้นหน่อย แต่จุดที่เปลี่ยนไปจริงๆในส่วนของครึ่งหลังก็คือนี่ครับชิ้นนี้ แต่เดิมจริงๆของตัว 250 RR เนี่ยมันก็ถือว่าดุดันอยู่แล้วนะ แต่คราวนี้เนี่ยมันถูกปรับใหม่ให้มันดูแบบมีความแหลมคมแล้วก็ป้านออกมากยิ่งขึ้น มันใหญ่กว่าเดิมอย่างชัดเจนอะแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีสปอยเลอร์ซ่อนอยู่ด้านในอยู่ แต่เดิมมันจะไม่มี มันจะเป็นช่องรีดอากาศเฉยๆแต่คราวนี้มีตัว winglet ซ่อนอยู่ด้านในมาให้ด้วยนะครับ ตัวตูดเป็ดด้านท้ายอะแต่เดิมมันจะเป็นชิ้นพลาสติกนี่แหละสีนี่แหละอ้อมมาแล้วก็ตัดแค่นี้ แต่คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นพลาสติกด้านนะครับ ถ้ามองในความสวยใช่ มันสวยเพราะมันดูโดดเด่น มันดูแบบโด่งขึ้นมากนะครับนอกนั้นในส่วนของตัวไฟท้ายเอยตัวบังโคลนท้ายเอยตรงเนี้ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็มี undertail ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับขยับจากด้านท้ายมาอีกนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันยังมีอีก 2-3 จุดที่ต้องบอกก็คือนี่ครับใต้เบาะนั่งนะครับมันจะเปลี่ยนใหม่แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพลาสติกเรียบๆมีโค้งเคิ้งอะไรนิดหน่อยแต่คราวนี้เนี่ยมันจะมีช่องระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับก็น่าจะทำให้ความร้อนเนี่ยสะสมในช่วงใต้ถังเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมนอกจากตัวถังเนี่ยจริงๆไอ้ชิ้นถังครอบถังซ้ายขวาตัวเนี้ยเหมือนเดิมแต่ชิ้นที่เปลี่ยนไปก็คือชิ้นครอบบนตรงนี้นะครับแต่เดิมมันจะเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆขึ้นมาตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ยมันจะถูกทำใหม่ให้มันราบนะครับเข้าใจว่าน่าจะเผื่อแบบบางคนที่ชอบติด GoPro นะครับเอาติดตรงนี้ได้หรือบางคนแบบใส่หมวกที่มันคางยาวๆอย่างเช่นผมเนี่ยก็สามารถหมอบแล้วก็ลงไปได้นะครับตรงด้านท้ายครับมีโลโก้คำว่า RR มาให้ด้วยเถิบมาอีกช่วงแผงคอตรงนี้เนี่ยเอาจริงเนี่ยแผงคอเนี่ยแทบจะเหมือนเดิมเลยครับแผงคอเหมือนเดิมแต่ว่าคุณดูหัวโช้คนะมันจะเขียนว่าโชว่า SFFBP ซึ่งก็คือหมายความว่าไส้ในของโช้คเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับแต่เดิมเป็น Separate Function Fork คราวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น Separate Function Fork Big Piston ซึ่งไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีตอนขี่ว่ามันมีผลยังไงขยับขึ้นมาที่หน้าจอตัวหน้าจอจริงๆอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิม interface การแสดงผลวิธีการ setting ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือต้องถอยออกสักนิดนึงแล้วคุณจะพบว่าชิ้น fairing ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนแต่เดิมมันจะเป็นชิ้น fairing แบบเป็นลายคาร์บอนปิดทึบแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องระบายอากาศออกมาด้วยนะครับก็เข้าใจว่าดูเหมือนกับว่ารถคันนี้ค่อนข้างจะถูกออกแบบให้มันถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์พอสมควรเลยในส่วนของชุด fairing ทั้งคันครับในส่วนของหน้าตาตัวรอบคันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเท่านี้นี่แหละนะครับมีอยู่แค่อย่างเดียวที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือชุดล้อที่เป็นล้อลายเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับก็ทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของหน้าตาที่เปลี่ยนไปเครื่องยนต์มันยังเปลี่ยนใหม่ด้วยโช้คหน้าก็เปลี่ยนไปด้วยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้การขับขี่จะเป็นอย่างไรสเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีหลังจากที่ขี่ครับไปดีกว่า โอเคครับหลังจากที่เราได้ขี่ไปแล้วทั้งวันนะครับสิ่งที่ผมอยากจะรีวิวก่อนก็ต้องเป็นเรื่องของท่านั่งดีกว่านะครับเพราะว่าท่านั่งของรถคันนี้เนี่ยเอาจริงๆนะมันไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสูงแฮนด์ความหมอบเอยหรือว่าการวางเท้าเอยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นรถแนวสปอร์ต replica ก็จริงแต่ว่าท่านั่งของมันนะไม่ได้หมอบจนแบบหมอบจริงหมอบจังเหมือนกับพวกแบบ CBR 600 RR หรือแม้แต่ CBR 1000นะครับ RR พวกนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยยังถือว่าหมอบน้อยกว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณอยากจะขี่รถ Supersport ขึ้นมาอันเนี้ยเหมาะจะเริ่มต้นทีเดียวเลยสำหรับท่านั่งของมันตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างดูถ้าคุณดูนะเวลาผมค่อมปุ๊บเนี่ยคุณสังเกตเลยผมไม่ได้หมอบเยอะขนาดนั้นบางคันเนี่ยมาปุ๊บอยู่งี้แต่คันนี้เนี่ยถ้าหมอบกำลังสบายๆนะครับถ้าถามว่ามีปัญหาในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมผมบอกเลยว่าไม่แม้ว่าคันนี้จะเป็นรุ่นใหม่แต่อย่างที่บอกท่านั่งมันไม่ได้ต่างจากตัวเดิมเลยซึ่งผมมาใช้รถ CBR 250RR ในชีวิตประจำวันไม่ได้เมื่อยขนาดนั้นนะครับคือถ้าคุณชินมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับทั้งในเรื่องของตัว handlebar เอยหรือว่าแม้แต่ตัวการวางเท้าอะไรพวกนี้คือสามารถหมอบได้สบายๆนะครับแล้วก็สามารถขี่ในเมืองได้สบายๆนะครับในเรื่องของตัว balance เนี่ยจริงๆแล้วนะครับผมต้องบอกว่ามันน่าจะมีผลมาจากตัวโช้คนะครับคือคุณดูที่หัวโช้คตรงนี้เลยคุณจะเห็นเลยว่ามันเขียนว่าโชว่า SFFBP ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวญี่ปุ่นหรือว่าตัว SP มันจะเขียนว่าโชว่าเฉย SFFBP เนี่ยมาจากคำว่า Separate Function Fork Big Piston จริงๆตัวก่อนหน้านี้มันเป็น Separate Function Fork อยู่แล้วก็คือฝั่งซ้ายจะเป็น Rebound ฝั่งขวาจะเป็น Compression ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่มันแยกฝั่งกันแบบนี้การทำงานของโช้คอ่ะมันมีความยืดหยุ่นมีความอยู่ตัวมีความหนืดมากกว่านะครับซึ่งเท่าที่ผมลองขี่ดูตอนนี้ผมแอบแปลกใจอยู่นิดนึงเฮ้ยจริงๆโช้คมันน่าจะหนืดกว่าแต่พอขี่จริงๆปรากฏว่าจังหวะแรกๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าที่ที่เรามาขี่มันคือสนามแก่งกระจานซึ่งถ้าใครเคยมาลงสนามที่เนี่ยจะรู้ว่า bump มันเยอะมากเท่าที่ผมลองดูปรากฏว่าอาการของตัว bump ต่างๆเนี่ยมันเข้ามาหาตัวเราค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโช้คตัวนี้เท่าที่ผมลองดูนะมันน่าจะแข็งกว่าตัวก่อนหน้าอันนี้แค่เท่าที่ผมลองขี่ดูนะแล้วก็โช้คหลังด้วยนะครับยิ่งเวลาเบรกลึกๆเนี่ยโอเคผมยอมรับว่าไอ้ยางติดรถที่ให้มาเนี่ยพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันไหมพอครับแต่จังหวะยุบอ่ะมันจะยุบช้ากว่านิดนึงทำให้เวลาเราเบรกเราจะรู้สึกว่ามั่นคงกว่าให้จริงคือปั๊มเบรกอะไรพวกนี้ทั้งปั๊มบนปั๊มล่างทุกนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับจานเบรกก็เท่าเดิมไม่ได้ดิบหนีกันเลยแต่ว่าโช้คหน้าตัวนี้อันนี้คือจุดที่เปลี่ยนไปจริงๆแล้วมันทำให้มีผลในเรื่องของการเบรกลึกๆพอสมควรนะครับนอกจากเรื่องโช้คที่บอกว่ามันมีความหนืดในการยืดยุบมากขึ้นแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ ถือว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือนี่ครับเครื่องยนต์ทีนี้เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าเอาแล้วมันจะแรงขึ้นยังไงคืออย่างนี้ครับช่วงชักเท่าเดิมลูกสูบเท่าเดิมก็จริงแต่ว่าฝาสูบเขาเปลี่ยนใหม่มีการปรับปรุงรูปทรงใหม่แล้วก็มีการขยายพอร์ต ID ขาเข้าให้มันใหญ่ขึ้นตัววาล์ว ID เนี่ยก็กว้างขึ้นนอกจากนี้ครับกำลังอัดก็เพิ่มขึ้นจาก 12.1 เป็น 12.5 ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยเลยทำให้แรงม้าของมันครับเพิ่มขึ้นจาก 41 PS เป็น 42 PS ซึ่งแรงม้า 42 PS เนี่ยจะอยู่ที่ 13,000 รอบนะครับก็จะถือว่าเยอะกว่าตัว Japan ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะ 42 ที่ 13,000 ตัวใหม่ล่าสุดก็คือจะแรงขึ้นที่รอบเท่าเดิมเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 25 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาทีนะครับมันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยที่ส่งผลถึงการขับขี่ก็คือเรื่องของอัตราทดเกียร์อัตราทดเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ย1ถึง4นะครับจะมีความจัดจ้านมากยิ่งขึ้นความห่างของรอบเครื่องยนต์ในการต่อเกียร์แต่ละเกียร์1ไป2อ่ะรอบมันจะจัดขึ้นรอบมันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีก200รอบต่อนาทีโดยประมาณนะครับส่วนเกียร์2ไป3 3ไป4 4ไป5 5ไป6อะไรพวกนี้ห่างขึ้นอีก200รอบต่อนาทีเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับคือตัว SP ที่เป็น Indo Spec ตัวแรกแล้วก็ตัวญี่ปุ่นเนี่ยอัตราทดเกียร์เหมือนกันพอมาเทียบกับคันนี้เนี่ยปรากฏว่าอย่างที่บอกเกียร์1ไป2คันนี้1ไป2จัดจ้านกว่านะครับมีความจัดกว่าแต่2ไป3 3ไป4 4ไป5 4ไป6เนี่ยความกว้างของตัวรอบเครื่องยนต์เนี่ยมันดันกว้างกว่ามันกว้างกว่าเดิม200รอบมันส่งผลยังไงคืออย่างนี้ครับถ้าในการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยแน่นอนรอบเครื่องยนต์นะครับเวลาคุณขี่ด้วยความเร็วแบบเดินทาง 80 และใส่เกียร์ 6 อยู่มันจะเปลืองรอบน้อยลงแม้ว่าสเตอร์ข้างหลังมันจะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่อย่างที่บอกอัตราทดมันต่ำลงมันเลยเปลืองรอบน้อยลงแม้ว่าแรงบิดของมันเนี่ยจะเท่าเดิมที่รอบเท่าเดิมแรงม้าเพิ่มขึ้นที่รอบเท่าเดิมแต่เท่าที่ผมลองดูเนี่ย power band ของเครื่องยนต์ลูกนี้เนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าเป็นตัวปี 2019 ตัวญี่ปุ่นนะกว่าแรงจะมาจะต้องบิดไปถึงสักประมาณหมื่นถึง 11,000 ถึงจะลากไหลขึ้นพอเป็นตัว SP ตัวอินโดเนี่ยตัวที่ผมใช้เนี่ยก็จะเร็วขึ้นหน่อยก็คือจะมาความเขาเรียกอะไรความดึงของมันอ่ะจะมาตั้งแต่ 8,000 แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะมาเร็วขึ้นอีกนิดนึงก็คืออยู่ที่ 7,000 แล้วไอ้ช่วง 7,000 ถึง 10,000 อ่ะก็จะมีความติดมือขึ้นแล้วแต่พอหลังจากหมื่นขึ้นไปคราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณเปิดในโค้งอยู่อ่ะมันดึงวืดออกไปเลยมันมีความต่อเนื่องขึ้นมากซึ่งอันนี้คือความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีจริงๆเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้รับรองประทับใจแน่นอนในเรื่องของเครื่องยนต์เจ้านี้ครับสรุปเลยนะครับสำหรับตัวรถ CBR 250RR SP ปี 2023 เนี่ยผมประทับใจไหมในฐานะคนที่ใช้จริงนะ ผมประทับใจมากแต่มันมากมายจนถึงขั้นที่ขนาดว่าเฮ้ยผมจะไปขายคันเก่าเพื่อมาซื้อคันนี้ไหมผมบอกตรงว่ายังไม่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าแรงม้าของมันเพิ่มขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะครับและที่สำคัญคือยังคงนำเข้าจากอินโดนีเซียอยู่ซึ่งมันยังคงไม่มีตัวระบบ HSTC หรือว่า Honda Selectable Torque Control นะครับถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีตัวระบบนี้มาให้แล้วซึ่งเอาง่ายๆก็คือมันก็คือระบบ Traction Control นั่นแหละตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะครับถ้าเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกไปมันแรงขึ้นมันบิดสนุกขึ้นแต่ตัวเดิมผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังทำงานได้ดีอยู่ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมพูดถึง CBR 250 SP แล้วอยากจะขับมาคันนี้อย่าพึ่ง ยังไม่จำเป็นนะครับยังไม่จำเป็น แต่ถ้าคุณใช้ตัวปี 2019 แล้วคุณอยากจะขับขยับมาคันนี้ อันเนี้ยถือว่าคุ้มแล้ว เพราะว่านิสัยของมันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระบบ shifter ก็ทำงานดีขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือคนที่ยังไม่เคยใช้ CBR 250 R เลย ซึ่งตอนนี้เท่าที่ผมดูนะ ตัวรถรุ่นปี 2022 ที่เป็นสเปคเดียวกับผมเนี่ยยังมีค้างสต็อกในบางที่ ถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยลังเลว่าเอ้ยจะซื้อคันนั้นที่เป็นตัวปี 2022 249,000 บาท หรือจะซื้อคันนี้ดีที่เพิ่มขึ้นมาอีก 20,000 ผมแนะนำว่าซื้อคันนี้เลยจะดีกว่า ยังไงไว้อาจจะต้องขอหาโอกาสลองยืมคันนี้ไปขี่ทดสอบในเมืองอีกทีนะครับว่ามันจะ work จริงไหมนะครับ แต่ในสนามเนี่ยค่อนข้างประทับใจแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้นะครับ ในเว็บไซต์ของเรา Ridebuster หรือว่าดูของผมและชัวร์แล้วไปเลยครับ ศูนย์บริการ Honda เกือบทั่วประเทศแหละนะครับ คือไปดูแล้วกัน เขาน่าจะขายเกือบส่วนใหญ่แล้ว ลองดูกันได้ ตอนนี้น่าจะมีรถประจำอยู่หลายคันแล้วนะครับ ส่วนวันนี้จะ6 โมงแล้วฝนจะตกแล้วด้วย ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ